สวัสดีจ้าพี่น้องโอ้ยอากาศดีซะเหลือเกินวันนี้จ้ะดู ไปไปหน้าโรงงานฮอดแล้วจ้ะค่อยก็ตื่นเต้น ค่อยอ่อนซ่อนนะนะแต่ว่ามันกินไม่ได้ดอกพี่น้องเจ้าขาเห็ดจ้าเห็ดที่เขาตัดแล้วเนาะจ้ะเขาตัดหญ้าน่ะนะเออดูจ้ะตัดหญ้าแล้วมันซ้ำเนาะมันก็เลยมันก็เลยเป็นแบบนี้โอ้ยขึ้นหอดเห็ดตาบานเฮาเนาะแต่พี่น้องดู สั่งมาเยอะสั่งมาเยอะเหลือเกินจ้ะดูป้าหลายคักพี่น้องค่อยอ่อนซ่อน นี่คนสวนเราตัดหญ้านะนะเห็ดมันมันกำลังสีอ้อแล้วมันก็เลยไอ้นั้นเนาะจ้ะดูอุ้ยหลายคักจ้ะพี่น้องเจ้าขาดูไปดูกันตรงนี้ด้วย มามาเดินมาเดินมาเดินมา เดินมาจ้ะเบิ่งอุ้ยคอยอ่อนซ้อนจ้ะพี่น้องดูเฮ็ดอันหยังสั่งมาหลายแท้ดูจ้ะเบิ่งจ้ะป้าแบบว่าช้ำคิดหอดเฮ็ดตาบเนาะจ้ะออกเยอะแล้วจ้าพี่น้องเจ้าค่ะดูดู <laughs> มีการบ่ออกเยอะจ้ะเต็มเป็นหมู่นึงจ้ะพี่น้องเบิ่งอ่อนซ้อนค่ะดูจ้ะเบิ่งแต่ละดอกค่อยก็จับดูแต่ว่ามันก็กินบ่ได้ดอก มันเป็นมันเป็นเห็ดผีเบื่อเนาะจ้ะแต่เฮาก็อ่อนซ้อนเฮาก็อ่อนซ้อนคู่มื้อหมู่ก็ถามว่ามึงเฮ็ดหยังเลิกงานไปนั่งอันเว้ากับเห็ดบางเทื่อก็เว้ากับแกะน่ะนะโอ้ยค่อยอ่อนซ้อนเห็ดพอว่างมาหมู่เมื่อหมดแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะนี่อ่อนซ้อนดูดูดูข่าวเพิ่นเนอเพิ่นเนอคือเฮ็ดเฮ็ดตาบบ้านเฮาเนาะจ้ะเฮ็ดตาบ้านเฮาไปหากะโอ้ยกำลังอ้อกำลังบาน <laughs> ถ้ากินได้นี่เซ็ตข่อยได้นี่อืมอันมีผู้หนึ่งบอกว่ามึงอย่าไปเก็บเด้อมันกี่เฮ็ดผีเบื่อมึงตายได้ โอ้ยข่อยก็บ่เก็บกินดอกข่อยฮู้ว่าเฮ็ดมันเป็นแนวใดเนาะจ้ะเบิ่งจ้ะแต่ว่าข่อยอ่อนซ้อนซื่อๆข่อยฮู้ข่อยเป็นนักเชี่ยวชาญชำนาญการ นี่เห็นไหมนี่จ้ะโอ้ยนี่ดูอ่อนซ้อนจ้ะอันคนกับทางถ่ายกล้อง คนก็อยู่ในนี่คนก็อยู่ในนี้จ้ะทางถ่ายกล้องอันนี้นำโอเคนะคะ พี่น้องก็มาถ่ายให้เบิ่งเนาะว่าอันเฮ็ดอะนะจ้ะอ่อนซ่อนเฮ็ดค่ะก็คลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะ สาวสกลคนใจดีแพงพี่น้องเด้อค่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายไปต่อข้ามถนนได้บัดนี้รถสิชนข่อยได้เบิ่งหมูข่อยกับผู้หมูแกะข่อยมื้อนี้เห็นตัวเดียวสงสัยยังไปกินหญ้าอยู่ทางเทิงพุ่นจ้ะเพื่อนค่อย <laughs> โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ